สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ c h anel n The Game Studio นะครับและในวันนี้เราอยู่ในเกม Yuri Online ในหมด2อง vs สองแป๊บหนึ่งนะสมองผมแบบแลกกิ้งแต่ในรอบนี้ครับผมเล่นเป็นคิวบาร์นะครับที่ผมเล่นคิวบาร์เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเอาตัวระเบิดนะครับไปป่วนไปตัวข้ามแล้วไม่ไปตัวข้ามแบบออกเกมกันไปเลยเออโดนที่แบบให้ล้อมแบบจุกๆไปเลยครับอ่าแมปนี้ผมเหมือนผมจะเล่นเอ๊ะผมสร้างจินเนียร์มาทำไมเนี่ย โหแล่เพชรอยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้ข้อเสียนะครับของคนที่มันไม่ยอมอ่านมินิแมปก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยอ๋อนี่นี่นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนผมว่าละผมคุ้นคุ้นแบปนี้อยู่แต่ว่าน่าจะเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วครับเลยจําไม่ค่อยได้นะว่ามีอะไรมั่งโอ้หคนนี้การีนจีไอเล่นไปเทินฟอร์เทชชูรัไปเขาไปครับอย่างนี้ โอ้สบายเลยอย่างนี้ที่ติดจรวนนี้ก็คือผมกินนิ่มๆดีครับมาครับสูตรเดิมอย่างแรกครับสิ่งที่ผมจะระเบิดถ้าเขาอ๋อนี้ก็ต้องถาเครื่องบินก่อนครับ Building. getting in closer. Training. We must revolt. Unit ready. What are your conditions? I go. What are your conditions? Ready for report. Conversation complete. Oi, thảo thuận thằng đi v่ะ. Do you have a plan? Cutting path. We must revolt. Let's clear the air. Unit, let ready. Cutting path. Úi nè, này, anh nghĩ làอะไรล่ะ? No call. นายกำลังคาดหวังอะไรจากฉันอยู่อย่างงั้นหรอหวังว่าคนนี้จะไม่เอาคนบินมาระเบิดเราใช่ไหมกรรหมัดผมบอกเลยช็อตนี้ใครโดนก็กรรหมัดครับผมเออผมว่าเราย้ายนี่ดีวนะ บุกอิฐทันปะเนี่ยปุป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 ึบอกเลยแบบกำหมัดแล้วนะ ดูครับว่าเขาจะแก้ยังไงนะไปครับไปครับไปตัอข้ามด้วยแบบงงเลยเจออย่างนี้มาแล้วครับมาแล้วจ้ากูกวาที่รู้อยากได้ โกโกวาที่นู้อยากใส่โกโกวาที่มีสื่อมีด้าเรียบร้อยเชี่วผมรับกำหมัดกำหมัดช็อตนี้กำหมัดอยู่ <c oughs> โอ้ยสีมังไม่มีอะไรเหลือเลยอะ่ะ โอ้โหแบ่งไปเก็บจำนวนบ้างนะเพื่อนโอ้สีเหลืองก็ไม่เหลืออะไรพวมาเพื่อนผมมันก็ไล่การเหมือนกันนะเนี่ยอิ้งไว้ตรงนี้สักอันนึงเนาะ ผมจะไม่เอารถถังไปบุกเขานะครับผมจะเาระเบิดเขานี่แหละต่อไปก็ฐานไฟเด็ดเด็ดที่ละปีของเขาซะให้เขารู้สึกว่ามันทรมานเลยเกินเกมนี้มันทรมานเกินที่จะเล่นครับนายคิดว่าจะเป็นเอนจิเนียร์อย่างนั้นเหรอไม่ไม่ไม่นอนอนอน สีม่วงออกไปแล้วทนทนไม่ไหวโอ้โหโดนนี้ใครมันจะไปอดทนไหวครับไม่พิมพ์ดาผมก็ดีใช่ไหนละไม่พิมพ์ด่าผมก็เป็นบุญคุณแค่ไหนแล้วครับผม ไปครับต่อไปก็สีเหลืองสินะนายก็คือเป้าหมายต่อไปของฉันยังไงะล่ะผมสร้างเป็นเทเลดีกว่าโอ้โหหม น,นี่ครับไปทีสองคันเลยแล้วกัน building ส,สร้างปั๊มนี่หรอครับ โอ้โอันนี้อ,อันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้โดนโอ้โหไม่ถึงครับเสียดายมากมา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 ดึงมาใช้ดึงมาใช้อีกแหมคนที่แบบเห็นเอนเจิเนียร์เห็นแบบอันนี้มาเขาจะนึกว่าเอนจิเนียร์ก่อนครับ แต่ว่าของที่เราเอามาใส่มันไม่ใช่อินจีเนียร์หรอกมันพื้นเกินอินจจเนียร์โอ้ย <Unit lost. S 2> มิลานมันก็เก่งนะ <Unit S 2> แต่ว่ามัน <Unit S 2> สู้สกับรถถังเ<ๆ>ยอะๆงี้ไม่ได้หรอกอนี่ครับพอติดตัวเคซี่อีวานเข้าไปนะ ผมคิดว่าไอตัวเทรเลิสนี่เก่งขึ้นเยอะเลยครับเกเคเพื่อนผมเฮ้ยผมขอราดได้ไหมอยาขอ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 ลาดหน่อยได้ไหมโอ้โหเสียดายนะครับไม่ได้ราดโดนระเบิดจนออกเกมไปเลยอะแบบโอ้โหกำหมัดแล้วนะเหมือนเดิมครับเกมแรกผมเกียนไปแล้วนะเกมนี้ผมมาเล่นแบบปกติมากครับรอบนี้ผมแรนดอมได้มาเป็นอังกฤษครับเนี่ย ผมจำไม่ผิดนะแมปนี้มันจะมีแร่เพชรตรงนี้ตอนดูมินิแมปเห็นไหมครับตอนนี้ก็ต้องดูมินิแมปแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าเราต่อบ้านลงมาข้างล่างได้หรือเปล่าถ้าผมสามารถต่อบ้านลงมานี้ได้นี่คืออีซี่นะครับ ผมงงอ่ะตอนแรกเซิร์ฟตอนแรกหัวห้องก็ตั้งเป็น yeah, <sir. S 1> เป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับแต่อยู่ดีเขาเปลี่ยนเป็นแคนาดาเฉยเลยแบบ <Construction. S 1> อย่างงงนี <Construction. S 1> ่ครับเรามาเก็บแร่เพชรตรงนี้เลยนะ, yeah, <sir. S 1> แ,ะแร่เพชรแลนะ่พลอยและแร่เพชรแร่พลอยพูดแร่งผมเนี่ย construction complete construction oh. complete r Canada hey, hey. เป็นไปได้นะผมว่าผมเออที่จริงผมควรจะต่อบ้านลงมาข้างล่างเนาะ We are live in Canada boys ต้องดูอีกคนคนระับอีกคนเป็นเกาหลีสีแดงแรงสามเท่า Unit ready ยังไม่ได้สร้างโรงรถสร้างโรงอันนี้ก่อนแสดงว่าเราจะเล่นเจ้าตัวแบ็กอีเกิลก่อนแบ็กอีเกิล c a อเนี่ยพอเป็นแคนาดาแล้วมันแหลกแหลก ผมอยากจะพับฐานแม่แล้วไปตั้งข้างล่างมากเลยตอนนี้ที่จริงผมควรสร้างไปท่าแหลบปะ่ะแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็แต่มันก็เสี่ยงไปเนาะ The <Unit ready. S 1> ยี่เราเก็บแรเ่เพชรได้แบบเยอะเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งแบบสบายครับ <Training. S 1> อันนี้ผมสร้างไว้ <Unit ready. S 1> ที่บ้านหน่อยแล้วกันมา เห็นไหมครับอันนี้คือการต่อบ้านเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมผมสามารถแบบมาเก็บมาเก็บแร่เพชรได้แบบในระยะที่ไกลมากๆอะมาต่อยเยอะเลย ต่อยไม่ไหวครับถอยก่อนถอยก่อนแบกแบกผมว่าผมอยากจะมาเก็บแรกข้างล่างให้แบบเต็มเต็มก่อนนะครับ โอ้โหเก็บไว่ในสรกคลานเลยหรอเฮ้ยผมสร้างสปายดีกว่าเออเอาเอาสปายแบบมาเข้าฐานแล้วครับ Unit lost. Unit, unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Natural yeah, outstanding. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Construction complete. Primary building selected. New rally point established. Agent Retraining. Training. Ready. Unit Undercover. On Cancel. Skies ready. ready. hold. ที่จริงผมควรสร้างอันนี้นะผมผมผวันสร้างอันเนี้ยนะไอเขาเรียกว่าไงนะไอตัวฐานเนี่ยครับฐานซ่อมรถนะเพราะว่าฝั่งตัวข้ามีแม่ไอีเกิลแล้วเขาต้องจะเล่นผมอยู่คุณผู้ชมว่ามันจะสำเร็จป่ะ นั่นแหละโอ้ว่าโหลดไปเลยเขาไม่รู้ครับ <c oughs> <c oughs>

Mission Sir, operation underway Yes Commander, mission Sir, Mission Sir, không chờ mắt à Unit Ready, construction complete Agent Ready, give me a plan Operation underway Ê, khẩu lưu tố à MÀI, phân Fail Unit Ready Building Tools of the trade, away ภารกิจผมเฟลลเมื่อเขาเล่นแมทเทนฟอเทสเพรว่าสร้างวิธีบ้านสักอันนึ่ง Training. Check out the view. Up and over. Unit ready. Up and over. <laughs> Unit ready. Unit lost. Unit promoted. For Building. Right. Unit ready. We apply. Construction complete. Unit lost. All five... Unit ready. Unit, unit go lost. Go, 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 go. On hold. Canceled. Tools of the trade. Made for speed. Primary building selected. New rally point established. Training. Hmm. <laughs> unit lost. Building. Unit Tra ready. Grand ready. Panel in order. Yep, -order Tools of the trade. Unit yep, ready. ready. อเออแต่แม่น้รฟะเทศเราแค่นี้นี่นแค่รถสะกดจีด,ดครับเราบอกเลิฟแคนาดานะครับ ใส่เลยแล้วกันโอ้วโหลดไปเลยโอวาโหลดไปเลย Unit lost. Canceled. Unit promoted. One more for the man. Unit lost. Unit ready. Structure sold. Unit lost. Unit ready. Training. Transformer panels on the alert. Sniper ready. Unit ready. Building. EDP and I, you want support and have ready. Disc engineering. Movement and our airline yes, is under attack. Construction complete. Unit ready. Disc in flight. Unit ready. Building. Building. Training. This is the unit ready. Construction mobilizing. complete. ready. Yep. Yep. Let's load Unit ready. Ready. On, on hold. On hold. Cancel. Unit, Unit ready. Unit uh, ready. Just get Beacon detected.

Cancel. Want some shade? Building on the, Unit ready. Unit. One more the Unit, <laughs> Unit, Unit ready. Unit lost. Yeah. <laughs> Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit ready

Oh, wait, did you? Now lost. Bring it for it Unit ready. Our ally is under attack. Our base is under attack. One under attack. Unit lost. Our ally is under attack. Repairing Unit ready. จากฐานแรกไปครับเดี๋ยวก็ชนะเอาไปเลยโอเวอร์โหลดไปเลยจิดีดีด้วยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับที่ได้บอกว่ทาทำลายรถตัวเองเนะี่ยผมบอกเลยนะถ้ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่าเซิร์ฟแคนาดานะผมบอกเลยมันจะดีกว่านี้มากเลย โอเคครับยูร่เขาถอดใจไปแล้วนะโอเคถอดใจคู่เลยครับ